สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างข้อสอบ อาออนไลน์นะครับผ่าน Google Form โดยใช้ Google Form นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าสร้างข้อสอบ ในโดยใช้ Google Form นะครับเราสร้างอย่างไร แล้วก็ในในขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะ พาจนไปถึงวิธีการนำ Google Form ข้อสอบชุดนี้ครับไปวางไว้บน Google Classroom ของเรานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้คุณครูเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ Google Chrome ใน Google Chrome เขาก็จะให้เราเลือกบัญชีที่เราต้องการทำนะครับคุณครูก็สามารถเลือก บัญชี Account Google ใดอันใดก็ได้ที่คุณครูใช้งานอยู่นะครับอันนี้ผมจะใช้ของโรงเรียนนะครับก็กดเข้าไป อ่ะพอมาถึงหน้านี้นะครับให้คุณครูสังเกตที่บน ด้านบน ขวานะครับ ว่าของเราเนี่ยได้ sign in เข้า หรือยังนะครับ ของผมก็จะขึ้นเป็น Gmail ของผมแล้วนะครับก็คือ sign in แล้วสมมุติคุณครูท่านใดนะครับยังไม่ได้ sign in นะครับก็จะขึ้นแบบนี้ ก็คือลงชื่อเข้าสู่ระบบหรือ sign in ก็ให้คุณครูกดเข้าสู่ระบบนะครับ เลือกบัญชีที่เราต้องการ ใส่ password ลงไปนะครับใส่ password ลงไป ใส่ password ลงไป อ่ะคราวนี้นะครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูก็พยายามให้มาถึงขั้นตอนตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มสร้างนะครับ เราจะเริ่มสร้างข้อสอบกันแล้วนะครับ เราเราจะสร้างอันนี้ผมขอไปสร้างที่กดที่จุดเก้าจุดนะครับ ผมขอไปสร้างที่ Drive นะครับผมขอไปสร้างที่ Drive กดที่ Drive นะครับ อ่ะในที่นี้นะครับคุณครูอาจจะมาถึงขั้นตอนนี้ของเราอ่านงานอาจจะมีเยอะใช่ไหมครับเราอาจจะทำการสร้างโฟลเดอร์ก็ได้ครับ โฟลเดอร์เกี่ยวกับข้อสอบชุดนี้โดยการคลิกขวานะครับ เลือกโฟลเดอร์ใหม่ ผมขอเขียนว่าข้อสอบ ปีสองห้าหกสี่ ขอตั้งชื่อโฟลเดอร์ไว้นะครับเพื่อให้มันเราจะสามารถหาได้ง่ายนะครับ กดไป ข้อสอบปีสองห้าหกสี่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ พอได้โฟลเดอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ คราวนี้เราจะสร้างตัวข้อสอบแล้วนะครับ เวลาจะสร้างตัวข้อสอบนะครับก็ให้คุณครูไปที่ทางซ้ายมือนะครับคลิกคำว่าใหม่ เลื่อนลงมาที่คำว่า Google Form นะครับ เลื่อนลงมาที่สามเหลี่ยม แล้วก็คลิกคำว่าแบบฟอร์มเปล่านะครับ อ่ะพอเรากดแบบฟอร์มเปล่าปุ๊บนะครับ หน้าของ Google Form ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ สิ่งแรกนะครับที่คุณครูควรจะไปใส่ก่อนก็คือหัวชื่อหัวข้อสอบนะครับ ให้มาคลิกที่ฟอร์มไม่มีชื่อนะครับ ตรงนี้ แล้วเขียนว่า เราก็ตั้งชื่อข้อสอบของเราไปนั่นเลยนะครับ อันนี้ผมเขียนว่าข้อสอบกลางภาค ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ รายวิชา คณิตศาสตร์อ่ะสมมติผมตั้งแบบนี้ คุณครูอาจจะใส่อะไรต่อไปก็ได้นะครับ ก็ตั้งชื่อหัวข้อสอบไปให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเราตั้งชื่อนะครับ ชุดข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ให้เอาเมาส์มาคลิกที่คำว่าฟอร์มไม่มีชื่อตรงนี้ครับ อ่า จะได้ว่าหัวข้อสอบที่เราพิมพ์เมื่อกี้ครับ ก็จะมาเป็นชื่อข้อสอบให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ชื่อข้อสอบที่เราตั้งก็จะมาเป็นหัวข้อสอบ ตรงนี้โดยอัตโนมัตินะครับ อ่ะสังเกตเล็กน้อยครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีคำว่าคำอธิบายแบบฟอร์มนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ คุณครูอาจจะเขียนคำอธิบายอะไรก็ตามนะครับ ที่เกี่ยวกับข้อสอบกลางภาคชุดนี้นะครับของเราอ่ะตอนนี้ผมจะเขียนว่าให้นักเรียนกรอกข้อมูล ให้ครบถ้วนทุกช่องนะครับ คุณครูอาจจะใส่เป็นจำนวนข้อสอบเวลาสอบหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราต้องการใส่อะไร แต่เดี๋ยวในขั้นตอนนี้ผมจะเขียนแค่ว่าให้นักเรียนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทุกช่องนะครับ ส่วนคำจำนวนข้อสอบคะแนนสอบ ผมจะไปใส่ในส่วนข้างล่างอีกทีนึงนะครับอ่ะพอเราได้แบบนี้นะครับ เราก็จะสังเกตว่ามันจะมีคำถามไม่ระบุชื่อ นั่นคือคำถามข้อที่หนึ่งของเรามาแล้วนะครับ เราลองคลิกไปดูที่คำถามไม่ระบุชื่อครับ มันก็จะให้เราตั้งคำถามคำถามแรกนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งคำว่าคำนำหน้านะครับคำนำหน้า เราก็เขียนไปว่าคำนำหน้า ต่อไปเราก็มาเลือกคำว่าตัวเลือกครับ คลิกที่ตัวเลือกที่หนึ่งเราก็เปลี่ยนเป็นตัวเลือกครับ สมมติผมของผมพิมพ์เป็นนายกับนางสาว คุณครูจะพิมพ์เป็นเด็กหญิงเด็กชายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้มีตัวเลือกไป พอเราใส่ตัวเลือกเสร็จปุ๊บนะครับอ่ะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือคลิกคำว่าจำเป็นทำไมต้องคลิกคำว่าจำเป็นนะครับ คำว่าจำเป็นในที่นี้ถ้าเราไม่ได้ติ๊กเนี่ยก็คือถ้านักเรียนลืมกรอกช่องนี้ก็แสดงว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าเราติ๊กว่าจำเป็นนะครับหากนักเรียนลืมกรอกช่องนี้ก็เขาจะฟอร์มจะให้นักเรียนกลับมากรอกช่องนี้ได้ก่อนที่จะส่งข้อสอบของเราไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขั้นตอนทุกๆทุกๆข้อทุกๆคำถามนะครับผมจะคลิกคำว่าจำเป็นทุกครั้งนะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยกรอกข้อมูลได้ครบถ้วนนะครับ ต่อไปครับพอเราได้คำนำหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมจะขอเป็นชื่อสกุลนะครับ เวลาเราจะเพิ่มคำถามครับมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ ทางขวาตรงนี้นะครับเขียนว่าเพิ่มคำถาม คลิกไปหนึ่งครั้งครับ คำถามที่สองนะครับผมจะเขียนคำว่าชื่อสกุล ครับชื่อสกุล พอเราพิมพ์คำว่าชื่อสกุลปุ๊บเนี่ยฟอร์มจะรู้โดยอัตโนมัติครับว่าเราควรจะตอบคำถามนั้นเป็นคำตอบอะไรก็คือเขาให้ตอบเป็น คำตอบสั้นๆนะครับเขาจะเรียกให้เราโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องติ๊กก็คือคำว่าจำเป็น นะครับในส่วนนี้ถ้าเราไม่ติ๊กนักเรียนลืมเขียนชื่อนะครับฟอร์มก็จะส่งไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีปัญหาว่าเราเราไม่มีชื่อนักเรียนนะครับตรงนี้เราก็ต้องกดคำว่าจำเป็นไปนะครับเผื่อนักเรียนลืมเขียนชื่อฟอร์มก็จะมาเตือนให้นักเรียนเขียนชื่ออีกซ้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้ไป สองคำถามนะครับ ต้องการคำถามต่อไปนะครับก็กดเหมือนเดิมนะครับกดที่บวกก็คือเพิ่มคำถาม คำถามต่อไปนะครับผมจะตั้งคำว่าชื่อชั้นนะครับชั้น สมมติผมตัวเลือกผมจะมีชั้นเป็นม หนึ่งทับหนึ่ง ต้องการตั้งตัวเลือกจัดไปก็กด enter ม หนึ่งทับสอง กด enter ม หนึ่งทับสาม เราก็ใส่ไปให้ครบทุกห้องนะครับ เราก็กดที่ว่าง แล้วก็คลิกคำว่าจำเป็น นะครับ เราก็จะได้คำถามที่สามคือชั้น หลังจากเราสร้างคำว่าชั้นเสร็จแล้วนะครับก็ไปกดบวกอีกนะครับ ต่อไปขอเป็นเลขที่ครับ พอเราใส่คำว่าเลขที่ปุ๊บฟอร์มก็จะรู้โดยอัตโนมัติว่าต้องตอบเป็นคำตอบสั้นๆนะครับตรงนี้ฟอร์มจะเลือกให้เองเราก็แค่คลิกคำว่าจำเป็น นะครับ ในส่วนของเบื้องต้นนะครับผมจะตั้งแค่คำว่าคำนำหน้าชื่อสกุลชั้นแล้วก็เลขที่ นะครับหากคุณครูต้องการถามอย่างอื่นนะครับก็สามารถเพิ่มคำถามแล้วก็ตั้งคำถามไปได้เพิ่มนอกเหนือจากนี้นะครับ ในส่วนแรกเนี่ยผมก็จะจบไว้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของข้อสอบนะครับ คราวนี้เราพอจะเป็นส่วนของข้อสอบปุ๊บเรามาให้มาลองคลิกที่คำถามข้อสุดท้ายก็คือคำว่าเลขที่นะครับ คราวนี้ให้คุณครูไปคลิกที่คำว่าเพิ่มส่วน อ่ะเพิ่มส่วนคืออะไร เพิ่มส่วนคือ อ่าฟอร์มจะแบ่งอ่าข้อสอบไอชุดข้อสอบเนี้ยเป็นเป็นสองหน้า หน้าแรกคือให้นักเรียนกรอกข้อมูลของนักเรียนก่อน พอกรอกเสร็จปุ๊บกดขั้นตอนถัดไปถึงจะเริ่มทำข้อสอบได้ นะครับ อ่าในส่วนที่สองนะครับเราก็จะมาตั้งชื่อตรงนี้ เราจะตั้งใส่ชื่อข้อสอบหรืออะไรก็ตามใส่ไปเลยนะครับตอนนี้ผมจะใส่ว่า ข้อสอบ แบบเลือกตอบ จำนวน ยี่สิบ ข้อ สาม อาจจะเขียนยี่สิบ ข้อ เวลา สามสิบ นาที นะครับ ก็คุณครูอยากจะใส่อะไรลงไปในขั้นตอนตรงนี้นะครับก็สามารถใส่ไปได้ คำอธิบายนะครับผมก็จะตั้งว่า เป็นคำสั่งแล้วกันนะครับเป็นคำสั่งในการทำข้อสอบชุดนี้ ให้นักเรียน ให้นักเรียน เลือก คำตอบ ที่ถูกต้อง ที่สุด เพียงคำตอบเดียว ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียว ส่วนขั้นตอนตรงนี้คุณครูอาจจะเพิ่มไปว่าเวลาสอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเพิ่มไปได้ก็โดยการกด enter มันจะขึ้นบรรทัดถัดไปเรื่อยๆ จนเราใส่คำอธิบายครบถ้วนนะครับ พอเราใส่คำอธิบายครบถ้วนนะครับเราต่อไปเราจะเริ่มสร้างข้อสอบนะครับ เริ่มสร้างข้อสอบก็คือกดที่คำว่าเครื่องหมายตัวเครื่องหมายบวกนะครับคือเพิ่มคำถาม เดี๋ยวในที่นี้นะครับผมจะ แนะนำวิธีการสร้างคำถามอยู่สองแบบนะครับแบบแรกก็คือแบบที่เราพิมพ์หรือเราไปก๊อปมาวางนะครับแบบแรกก็คือสมมุติ ผมถามว่า ประเทศไทย อยู่ ทวีปใด แบบนี้ครับ สมมติผมถามแบบนี้หรือคุณครูอาจจะไปก๊อปเป็นข้อความมาแล้วก็มาวาง นะครับ ตัวเลือกเราก็มาตั้งตัวเลือกครับตัวเลือกผมขอตั้งสักหนึ่ง ตั้งสักหนึ่งอันก่อนทวีปเอเชีย สองก็ ทวีปอะไรก็ว่าไป อ่ะทวีป ทวีป อ่ะสมมติเรามีสี่ตัวเลือกแต่เรากดเกินมานะครับ ก็สามารถที่จะลบช้อยได้ก็คือกดตรงนี้ครับที่กากบาทและคำว่านำออก ก็จะเหลือนะครับ สมมติคุณครูพิมพ์อะไรแล้วก็อยากจะแก้ก็สามารถกดลบแล้วก็เพิ่มใหม่ได้นะครับ ในขั้นตอนนี้ เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนตรงนี้เราก็มากดคำว่าจำเป็นนะครับกดคำว่าจำเป็น เราก็จะได้ข้อสอบมาหนึ่งข้อแล้วนะครับข้อสอบมาหนึ่งข้อ สมมติผมต้องการสร้างอีกหนึ่งข้อครับ ก็ไปกดบวกเพิ่มคำถามนะครับ ก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ ผมพิมพ์ว่าหนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ เท่าไหร่ เราก็มาเพิ่มช้อยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กดคำว่าจำเป็น นะครับ เพื่อที่จะเวลานักเรียนลืมตอบจะต้องกลับมาตอบข้อสอบนี้ก่อน ก่อนที่จะส่งเรานะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการพิมพ์ข้อสอบ หรือการก๊อปข้อความจาก Word มาวางนะครับ ก๊อปข้อความจาก Word มาวาง ก็สามารถวางได้เลยนะครับ ตรงนี้ แบบที่สองนะครับ ข้อสอบแบบที่สองก็คือสมมุติคุณครูมีข้อสอบอยู่แล้วเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ สมมติผมมีข้อสอบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่แล้ว ผมต้องการใช้ไฟล์ พี ดี เอฟ เนี้ยนะครับ มาทำเป็นข้อสอบ ก็คือ step ของมันก็คือผมจะทำ ข้อสอบชุดนี้ สมมติผมจะซูม สมมติผมจะเอาข้อสี่กับข้อห้านะครับ ผมก็ซูมให้เห็นข้อสี่ก่อน พอสมควรนะครับ ซูมให้เห็นข้อสี่พอสมควร แล้วคราวนี้ผมก็จะไปเปิด Microsoft Word ขึ้นมา Microsoft Word ขึ้นมา อ่ะคุณครูเปิดหน้าเปล่าๆเลยนะครับ เปิดหน้าเปล่าๆเลย ผมจะไปแปลงนะครับ จากข้อสอบนี้จะไปตัดมาให้มันเป็นรูปนะครับ step แรกคือคุณครูมาเปิดที่ Micro ไอที่ พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ ข้อสอบนะครับ แล้วก็มากดที่ Microsoft Word ต่อไปนะครับ เราจะใช้เมนูคำว่าแทรกนะครับ Screenshot นะครับ แล้วก็การคลิปหน้าจอ ปุ๊บ อ่ะก็จะขึ้นเป็นขาวๆแบบนี้ครับ แล้วก็ขึ้นตัวบวกมา ให้คุณครูนะครับ คลิกค้างไว้ แล้วก็ลากบริเวณที่เรา ต้องการลากให้ให้ตรงกับข้อสอบ ปุ๊บ เราก็จะได้ข้อแบบนี้ นะครับสมมติข้อแรกคุณครูยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะลองบันทึกก่อน สมมุติว่าเราได้แล้ว หนึ่งข้อนะครับ ก็สามารถคลิกขวาครับ กดบันทึกรูปภาพ เขียนว่าข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งแล้วผมไปไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ กดบันทึก จำนวนข้อสอบข้อนี้ก็จะเข้าไปเป็นข้อที่หนึ่งแล้วนะครับ สมมติเมื่อกี้คุณครูไม่ทันนะครับ ผมทำให้ดูใหม่อีกหนึ่งข้อนะครับ ก็ไปกดคำว่าแทรก ไปที่คำว่า screenshot การคลิปหน้าจอนะครับ ต่อไปผมจะเลือกข้อที่ห้าเราก็ต้องเล็งก่อนนะครับ ต้องเล็งก่อน ให้ตัวบวกอยู่ในบริเวณที่เราต้องการแล้ว กดลากนะครับ แล้วก็ปล่อย ข้อสอบของเราก็จะได้มาเป็นข้อที่สอง แบบนี้คุณครูก็ควรจะทำให้ครบทุกข้อก่อนที่เราต้องการก็คือทำไปเลย คลิกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ กดบันทึกรูปภาพ เป็นข้อสอง ทำไปจนครบจำนวนข้อสอบที่คุณครูต้องการ นะครับ สมมุติเราว่าคุณครูทำครบทุกข้อแล้ว บันทึกเป็นรูปเรียบร้อยแล้ว ผมขอกลับไปดูรูปนิดหน่อยนะครับเนี่ยนี่ครับรูปของของผมมาแล้วข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเนี่ยกลับไปใส่ใน Google Form นะครับ ก็คือเปิด Google Chrome ขึ้นมา อ่ะผมเปิดเพิ่มคำถามใหม่ คราวนี้สมมุติเราจะเอารูปมาใส่เราจะกดยังไงนะครับ ให้เรากดที่ อ่ารูปตัวนี้ครับ รูปภาพตัวนี้นะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้ง เลือกหัวข้ออัปโหลดนะครับ เลือกดู แล้วก็ไปเลือกคำว่าข้อที่หนึ่งที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อสอบข้อที่หนึ่งของเราก็ขึ้นมานะครับ สังเกตว่าข้อสอบของผมจะมี choice เรียบร้อยแล้วนะครับ choice ข้อหนึ่ง choice สอง choice สาม choice สี่ เวลาเราจะให้เด็กเลือกตอบเราก็จะมาตั้งที่ตัวเลือกที่หนึ่งว่าหนึ่ง enter สอง enter สาม enter สี่ นะครับ แล้วก็กดคำว่าจำเป็น เพื่อให้นักเรียนไม่ลืมตอบคำถามข้อนี้นะครับ ก็ได้ไปอีกหนึ่งข้อนะครับ สมมติผมเพิ่มอีกสักหนึ่งข้อครับ กดคำว่าเพิ่มคำถาม คลิกที่รูปภาพ หัวข้ออัปโหลด เลือกดูนะครับ ต่อไปไปข้อที่สอง นะครับ ข้อที่สองของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็มาตั้ง choice นะครับ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ กดคำว่าจำเป็นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนตรงนี้สมมติเราทำจนครบแล้ว ยี่สิบ ข้อ หรือจำนวนข้อสอบที่คุณครูต้องการแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าหรือการตกแต่งนะครับ ข้อสอบ ทุกครั้งนะครับเวลาเราสร้าง Google Form เนี่ยครับมันจะขึ้นโดยใช้สีม่วงให้เราก่อน เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ คุณครูมาที่ รูปตรงนี้นะครับ เขียนว่าปรับแต่งธีม ครูสามารถเลือกสีได้นะครับ สีส้ม สีเหลือง สีแดง นะครับ นี่ผมตั้งเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เราจะมาตั้งค่าครับ ตั้งค่าก็คือกดที่รูปฟันเฟืองนะครับ มีคำว่าการตั้งค่า ขั้นตอนตรงนี้สำคัญนะครับ ขั้นตอนตรงนี้สำคัญ อ่า ตรงนี้เรามาตั้งค่ากันนะครับ ในหัวข้อทั่วไปนะครับ คำถามแรกก็จะถามว่าเราต้องการรวบรวมอีเมลไหม อ่า ตรงนี้ถ้าเราต้องการแล้วก็รวบรวมอีเมล อาจจะติ๊กก็ได้ครับ แต่หัวข้อสำคัญก็คือต้องลงชื่อเข้าใช้ อ่ะต้องลงชื่อเข้าใช้เนี่ย ในหัวข้อนี้ ระบบสมมติเราใช้ Gmail ของโรงเรียนนะครับเขาจะมาติ๊กโดยอัตโนมัติว่าจำกัดสำหรับผู้ใช้งานโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร แสดงว่าถ้าเป็น Account อื่น นักเรียนใช้ Gmail ของของตัวเอง Gmail อื่นมาสอบก็ไม่สามารถทำแบบทดสอบนี้ได้นะครับ ขั้นตอนนี้ผมแนะนำให้ติ๊กออกนะครับ เพื่อเปิดกว้างให้เรียนสามารถใช้ Account เข้าไหนก็ได้นะครับ เพื่อมาสอบ แล้วก็ขั้นตอนตรงอื่นเราก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ ไม่ต้องติ๊กก็ได้ เราจะไปติ๊กที่หน้า งานนำเสนอ งานนำเสนอตรงนี้แนะนำให้ติ๊กที่คำว่าแสดงแถบความคืบหน้านะครับ เด็กจะได้เห็นว่าตอบไปแล้วประมาณกี่ข้อ ข้อความยืนยันนะครับ เราอาจจะเขียนว่า คุณครู ได้รับ ข้อสอบ ของ นักเรียน เรียบร้อยแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ เราจะเขียนบอกนักเรียนว่าไง หลังจากนี้กดส่งข้อความก็เขียนไปนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นหัวข้อแบบทดสอบ สิ่งที่เราต้องติ๊กนะครับ ก็คือคำว่าทำเป็นแบบทดสอบ ต้องต้องเปิดนะครับ อันนี้ต้องเปิดเลย ถ้าไม่เปิดข้อไอ้ที่เราทำไปเมื่อกี้จะไม่เป็นแบบทดสอบนะครับ ต้องเปิดไว้ แล้วก็มันจะมีคำว่าประกาศคะแนน เขาจะมีให้เราประกาศทันทีกับประกาศภายหลัง เราก็ควรจะกดที่ประกาศภายหลังนะครับ เพื่อเราจะได้ไปบอกนักเรียนเองนะครับ ไม่ต้องให้คะแนนเนี่ย ประกาศไปเลยนะเวลานั้นนะครับ เผื่อเราต้องการแก้แก้ไขเฉลยหรืออะไรก็ตามนะครับ ต่อไปผู้ตอบสามารถดูอะไรได้บ้าง อันนี้เขาบอกว่าคำถามที่ตอบผิด อันนี้เราก็เอาออกนะครับคำถามที่ตอบถูก ก็เอาออกนะครับ ถ้านักเรียนตอบผิดนักเรียนจะรู้ว่าข้อใดผิดข้อใดถูก เดี๋ยวนักเรียนจะมีการทุจริตนะครับ เอาไป ส่งให้กับเพื่อนได้นะครับงั้นเราก็ติ๊กสองข้อนี้ออก ใส่เฉพาะคำว่าค่าคะแนนก็พอ ให้นักเรียนรู้ว่าข้อนี้หนึ่งคะแนนนะ ข้อนี้สองคะแนนนะอะไรประมาณนี้นะครับ แสดงว่าเราจะติ๊กแค่คำว่าทำเป็นแบบทดสอบ ประกาศคะแนนแบบภายหลัง ติ๊กคำว่าคำตอบที่ตอบผิดเนี่ยเอาคำถามที่ตอบผิดเนี่ยเอาออกคำถามที่ตอบถูกก็เอาออกนะครับ กดบันทึก เรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้คุณครูก็จะได้ข้อสอบมาเสร็จแล้วหนึ่งชุดนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสเต็ปของการนำข้อสอบไปใช้งาน นะครับ ขั้นตอนนี้คุณครูก็ต้องมากดคำว่าส่ง นะครับ กดคำว่าส่ง เดี๋ยวผมจะให้คุณครูกดที่ตัวลูกโซ่ตรงนี้ครับ จะเป็นการเก็บลิงก์ไว้ก่อน เก็บลิงก์ไว้ก่อน อาอาจจะกดตัดลิงก์ให้สั้นลงก็ได้ครับ เพื่อให้มันสั้นลง แล้วก็กดคัดลอก ในขั้นตอนนี้นะครับ คุณครูก็จะได้ลิงก์ข้อสอบแล้ว คุณครูอาจจะไปใส่ใน Microsoft Word อาจจะไปใส่ใน ไลน์ อาจจะไปใส่ในไหนก่อนก็ได้ครับ สมมติผมเอามาใส่ไว้ใน Word เอามาใส่ไว้ใน Word นี่คือลิงก์แล้วก็ใส่ไว้ว่าข้อสอบ ทดลอง ประมาณนี้ครับก็เราจะบันทึกไว้ก่อน อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไปเก็บไว้ เพื่อใช้งานต่อไปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ อาจจะเป็นขั้นตอนเอาข้อสอบไปใส่ใน Google Classroom หรือถ้าคุณครูจะส่งทางอื่นให้กับนักเรียนนะครับก็สามารถกด Copy Link ตรงนี้ครับ Copy Link ตรงนี้ไปส่งให้นักเรียนในวันที่สอบได้เลยนะครับแต่ในที่นี้นะครับผมจะ แนะนำการพาข้อสอบเนี้ยนะครับนำข้อสอบไปใส่ไว้ใน Google Classroom นะครับ ก็ให้คุณครูกลับมาที่หน้า Google อีกครั้งนะครับ เลือกไปที่จุดเก้าจุดนะครับ เรียกคำว่า Classroom นะครับคุณครูก็คงมี Classroom เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าเราอยากจะใส่ไปในห้องไหนนะครับก็ผมเลือกไปสักหนึ่งห้องนะครับ ต่อไปนะครับ เวลาเราจะไปใส่ข้อสอบจะไปใส่ตรงไหนนะครับเราจะไปเลือกในหัวข้องานของชั้นเรียน นะครับงานของชั้นเรียน แล้วเราจะสร้างข้อสอบก็ไปคลิกคำว่าสร้าง สร้างแล้วเราก็กดคำว่าแบบทดสอบ สร้างแล้วก็แบบทดสอบนะครับ เขาก็จะตั้งชื่อครับเราก็พิมพ์ว่าตั้งข้อสอบ กลางภาค รายวิชาอะไรก็พิมพ์ไปนะครับแล้วแต่เราต้องการเขียน พอเราพิมพ์ชื่อนะครับของข้อสอบเสร็จแล้ว อ่า ไอ้ Google Classroom ก็จะมีการสร้าง ข้อสอบเปล่าไว้เราสร้างนะครับตรงนี้ให้คุณครูกดออกได้เลยเพราะเรามีข้อสอบอยู่แล้ว ผมจะไปคลิกที่คำว่าเพิ่มลิงก์นะครับใช้เครื่องหมายตัวนี้นะครับเพิ่มลิงก์ แล้วก็คลิกขวาครับ วางลิงก์เมื่อกี้ที่เราไปเพิ่มมา แล้วกดเพิ่มลิงก์ ไปก๊อปลิงก์ที่เราไปไว้ใน Microsoft Word เมื่อกี้นะครับเอามาวางเพิ่มลิงก์แล้วก็วาง เรียบร้อยครับ ข้อสอบของเราก็จะมา ในขั้นตอนตรงนี้นะครับคุณครูก็จะสามารถเพิ่มคะแนนใส่แค่ว่าข้อสอบนี้กี่คะแนนสมมติผมใส่ไปยี่สิบคะแนน วันที่ครบกำหนด สมมติผมสอบวันที่ห้า ผมก็ตั้งไว้ว่าหมดวันที่ห้าเวลาสิบโมง สิบโมงนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับตอนนี้ ข้อสอบก็พร้อมที่จะ ไปขึ้นใน Google Classroom ให้กับนักเรียนนะครับแต่คุณครูอย่าเพิ่งเลือกอย่าเพิ่งกดที่คำว่ามอบหมายนะครับถ้าเรากดมอบหมายไปปุ๊บเนี่ยนักเรียนจะเห็นข้อสอบชุดนั้นทันที นะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็จะมาคลิกที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ แล้วกดคำว่ากำหนดเวลา กำหนดเวลาตรงนี้นะครับ เราสมมติผมสอบวันที่ เมื่อกี้เมื่อกี้ตั้งเวลาผิด ครบกำหนดต้องเป็น วันที่ สอง สิงหาแล้วกันนะครับสองสิงหา ก็มากดที่สามเหลี่ยมใหม่นะครับ กดกำหนดเวลา อันนี้ผมก็ไปกำหนดที่วันที่สองสิงหา ให้โพสต์ข้อสอบเนี้ยเวลา อันนี้ผมตั้งไว้แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ของคนของคุณครู เริ่มสอบเวลาใดก็พิมพ์เวลานั้นลงไป แล้วก็กดกำหนดเวลานะครับ สังเกตครับข้อสอบที่เราสร้างเมื่อกี้คือข้อสอบกลางภาครายวิชาจุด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  เขียนไว้ว่าวางกำหนดในวันที่สองสิงหาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ข้อสอบนี้ยังไม่ยังไม่โดนโพสต์นะครับ จะโพสต์อัตโนมัติตอนวันที่สองสิงหา เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็หมดเวลาเมื่อกี้ผมตั้งไปตอน สิบโมง นะครับ ก็เรียบร้อยครับคราวนี้ นะครับ เรียบร้อยในขั้นตอนนี้เราก็กลับมา สมมติกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็ให้นักเรียนสอบไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมแนะนำวิธีการไปเปิดดูคะแนนเลยนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าเดิมนะครับ ไปอย่างรวดเร็ว คุณครูก็เข้ามาที่จุดเก้าจุดนะครับ กดที่คำว่า Drive คือกลับมาที่เดิมอะครับ กลับมาที่เดิมที่เรา ที่เราไปสร้างแบบทดสอบไว้ ข้อสอบปี สองห้าหกสี่ ข้อสอบกลางภาค นะครับ ที่การตอบกลับตรงนี้ครับ การตอบกลับ แล้วก็คลิกที่การสร้าง Spreadsheet กดสร้าง ถ้านักเรียนตอบคำถามมาเนี่ยครับ คะแนนของนักเรียนทั้งหมดก็จะมาขึ้นครับ เวลาที่ประทับก็คือเวลาที่นักเรียนส่ง อีเมล คะแนน ชื่อนามสกุลนักเรียน คำถามข้อที่หนึ่งตอบอะไรมา เขาก็จะมาบอกเราตรงนี้นะครับ คุณครูก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ ไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็จบนะครับ ในในเรื่องของการสร้างข้อสอบ โดยใช้ Google Form นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ใน Google Classroom นะครับ หากคุณครูมีข้อคำถามใดๆนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงเป็นประโยชน์กับคุณครูไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ